ไม่ขอถ่ายรูปครับ พี่ฟ็อกเคยพูดไว้ว่า ติ๋ม ถ้าไปขอคือติ๋ม สวัสดีครับ ผม Sushiboys จากทีม XERXIA Esports ครับ ใช่ครับ ไปทำบุญเสริมดวงมา ก็หลังจากจบ เอแปค ก็ไปทำบุญเสริมดวงก็ที่ผ่านมาก็เขาเรียกอะไรนะ ตกไปอยู่สายล่างก็น่าจะดวงซวย ก็เลยต้องไปทำบุญเสริมดวงนิดนึงครับ เน้นบวก stat บวกบวก stat ไป ใช่ อัพ luck ไปครับ luck เขาเรียกว่าอัพ luck ไป เอาจริงๆก็ความรู้สึกมันก็ประมาณแบบว่าหายเหนื่อยอะเหมือนที่เราทำมาตลอดทั้งปีอย่างเงี้ยมันก็แบบว่ารู้สึกหายเหนื่อยเลย อย่าว่าทุกคนทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันหมดเลยว่านักแข่งก็น่าจะหัวใจวายไปแล้วครับตอนนั้น จริงๆตอนที่เหลือสองต่อห้าผมกับพี่พลก็ไม่ได้คุยอะไรเยอะแยะครับแค่แบบว่าตอนนั้นเราผมว่ามันเป็นเขาเขาเรียกอะไรความคิดของสองคนมันน่าจะตรงกันพอดีแบบว่าเราสองคนแบบยังอยากที่จะชนะอยู่อะแบบมันยังไม่แพ้อะเปอร์เซ็นต์แพ้มันก็ถือว่าสูงแหละแต่ว่าในความคิดผมตอนนั้นคือแบบมันคือความรู้สึกอะมันคือแบบว่าผมว่ายังไม่แพ้ก็เลยทำมันให้แบบเต็มที่ที่สุดแบบสิ่งที่ผมจะทำได้ตอนนั้นก็แค่ยื้อเวลาให้พี่พลให้ให้ได้มากที่สุดครับหรือไม่ก็พยายามถ่วงเวลาให้บอมมันระเบิดแค่หวังแค่นั้นเลยตอนนั้นก็ไปไปมาๆมันก็กลับกลายเป็นพี่พลตัดได้สี่คนก็เลยทำให้เราชนะในราวนั้นไปได้ครับคือตอนนั้นถ้าพูดตรงๆคือตอนนั้นแบบว่าใน ที เอส คือ ที เอส เงียบเลยแบบว่าเหมือนเน็ตหลุดเหมือนอะไรหลุดไปเลยแบบว่าไม่มีใครพูดอะไรกันเลยก็แบบว่าเหมือนแบบนั่งเชียร์สองคนนี้นั่งเชียร์ผมกับพี่พลอยู่อะไรประมาณนั้นผมว่าจริงๆมันเอาจริงๆปีนี้ผมว่ามันก็ยากกว่าเดิมแล้วผมว่าจากที่ผ่านมาผมรู้แหละทุกคนในทีมก็รู้แหละว่าปีนี้มันยากกว่าเดิมก็ต้องพยายามให้มันมากกว่าเดิมอะครับแต่แบบอยากทุกคนก็พูดเหมือนกันว่าแบบเอออยากไปให้ครบอยากไปเก็บ Master หนึ่ง Master สองแล้วก็แชมเปี้ยนแบบว่าทุกคนก็อยากไปอะอะไรประมาณนั้นใช่ก็สบายใจโล่งใจครับเหมือนอ๋อยกภูเขาจากอกเอออะไรประมาณนั้น <laughs> นึกถึงเดนมาร์กใช่ไหมอย่างแรกเลยแอตตาลิสดาวแดงคล้ายๆอยู่นะคล้ายๆอยู่เนี่ย <laughs> ไม่แค่มันแค่คล้ายๆเฉยไม่ไม่ใช่สายไม่ใช่ผลดาวคนละแฉกนิดนึงตอนนั้นที่ผมติดตามก็เพราะว่าดีไวท์แอตตาลิสของดีไวท์ใช่ก็ก็เลยทำให้รู้จักประเทศเดนมาร์กแต่ผมไม่รู้จักเมืองหลวงหรือว่าประเทศเขาเป็นยังไงอันนี้ไม่รู้เลยตอนนี้ยังไม่ได้ดูเลยครับแบบว่าพอแบบหลังจากแข่งเสร็จผมก็ใช้ใช้คำว่าคอมก็ไม่ได้แตะเลยดีกว่าผมว่าคอมผมก็ไม่ได้แตะเลยแบบไปนู่นไปทำเอกสารอะไรที่พี่เอ็มเขาก็ให้ไปทำวีซ่าเอ้ยไม่ใช่สิไปทำเอกไปรับหนังสือวีซ่าใช่แล้วก็ไปฉีดวัคซีนมาเวลาก็หมดแล้วผมก็กลับเพิ่งกลับมาบ้านเมื่อวานเมื่อวานซืนของผมก็น่าจะมีตุ๊กตาสองตัวเอาใส่กระเป๋าไปด้วยตลอดตอนแรกมีตัวเดียวแต่ตอนนี้มีสองตัวได้ครับ นี่สองตัวนี้ มีอันนี้ตัวแรกอันนี้เห็นสีหรือเปล่า อันนี้ตัวแรกที่ตัวนี้ไปเบอร์ลินไอร์แลนด์แล้วก็เดี๋ยวนี่ไปโคเปนกับอีตันบูจองตัวไว้แล้วตัวนี้และนี้ตัวที่สอง <laughs> ตัวนี้ยังไม่ยังไม่ไปไหนเลย <laughs> ตัวนี้เพิ่งได้อ่าเอ่อก็นาคิวน่าจะรู้กันมันมีชื่อนะไอตัวนี้ไอโบตัวนี้ไอโบย่อมาจาก rainbow เพราะสีมันมีหลายสีส่วนไอตัวนี้ชื่อเพอร์รี่เพราะว่าไอนี่เพอร์รี่วิงเกิลเออชื่อเต็มมันเพอร์รี่วิงเกิลตัวนี้ถ้าใช้คำว่าติดตามนะครับแบบว่าดูก็น่าจะเป็นกิลกิลอีสปอร์ตเพราะว่าฟอร์มเขามาแรงมากตอนนี้ก็แบบเวลาหันไปเวลาหา setup หาแผนอะไรพวกนี้ก็จะมองไปที่ทีมนี้ก่อนเลยเพราะทีมเขาดูโหดดีก็เดี๋ยวผมก็งัดน่าจะงัดเขาเรียกนะแผนไม่ตายที่ไปก๊อปเข้ามามาอัปเกรดแล้วก็ไปเจอเขาแหละครับน่าจะประมาณนั้นไม่ขอถ่ายรูปครับพี่ฟ็อกเคยพูดไว้ว่าติ๋มถ้าไปขอคือติ๋มแต่พี่ฟ็อกก็ไปขอหมดนะคือความตั้งใจครั้งที่แล้วที่ไปไอร์แลนด์อ่ะคือแบบว่าอยากไปถ่ายรูปกับโบเตอร์แล้วทีนี้แบบผมก็ไม่รู้ไม่มี contact ไม่มีอะไรเลยแบบว่าปกติอะผมตอนที่ไปไอร์แลนด์ครั้งแรกนู้นเลยไปเจอโบเตอร์ก็ไม่ได้ขอไว้ด้วยแล้วก็เออคงคิดว่าเดี๋ยวคงเจอกันอีกแต่ว่าก็ไม่ได้เจอก็น่าจะต้องเข้าไปขอถ่ายรูปแหละครับโบเตอร์เดี๋ยวพวกผม xerxia ก็น่าจะมีแผนแข่งอ่ามาสเตอร์มาสเตอร์สองที่โคเปนเฮเกนน่าจะแข่งเวลาดึกเหมือนเดิมครับยังไงก็ฝากเชียร์พวกเราเหมือนเดิมด้วยครับขอบคุณครับ